สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีย่ำมือเลี้ยงครับพี่น้องมื้อนี้ จารย์ยังอยู่ขอนแก่นนะครับพี่น้อง นะครับ มาเล่นอยู่บ้านหมู่บ้านเซียว นะครับหมองเก้านี่แหละพี่น้องบ้านต้นอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่เต็นท์รถแปดเจ็ดบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับนี่นะครับเต็นท์รถ อ่าที่พี่น้องที่เคยติดตามตะกี้อาจสิหูนะครับเนาะอยู่บ้านต้น นะครับอำเภอพะยืนขอนแก่นนะครับเต็นท์รถของเซียวจานหลอยนะครับผมเนาะ นี่นะครับ มื้อนี้ สิมาพักนี่นะครับเพราะว่ารอวันที่ห้าสิได้ไปกับทีมงานเพชรลำเพิ่นอยู่อุดร นะครับ ก็เลยบ่ทันได้เมื่ออุบลนะครับเดี๋ยวงานแล้วงานวันที่ห้าก็จังสิเมื่ออุบลนะครับ จังสิได้กลับบ้านจังจังว่ากันใหม่ขออนุญาตขามทางมาหาพ่อนั่นก่อน เห็นแล้วเลี้ยงงัวอยู่นี่ สิมาถาม สิมาถามราคางัวเป็นจังไดเป็นคือจังทางอุบลบ่ซั่นเด้ ใส่ละพ่อนั่นใส่งัวนั่น ใส่งัวนั่น นะบ่ พี่น้องจำได้บ่ครับบ้านไม้หลังนี้ที่จันหลอยเคยเฮ็ดร้านไอติม นะครับตะกี้นะครับเคยเฮ็ดร้านบ้านไอติมนี่ล่ะบ้านหลังนี้ล่ะนี่ นะครับ ยังสภาพเดิมอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้เปลี่ยนสภาพกลายเป็นคอกงัวพอนั่นแล้วครับมองนี่ <laughs> สิงซ่ายังอยู่คือเก่าสิงซ่า ใส่มาเบิ่งกันนะงัวนั่น โอ้ฝนตกบ่คือแฉะเถอะ
ว่าตกรถนี่เหรอ
จักโตบ่นั่นจักโต
เห็นว่าตกรถดิ
จักโตจักโต
สองโตว่าเขาตกรถ
โอ้ยโอ้ยตัวอะไร
เอา
งัวตกรถซะอีกเดี๋ยวนี้
ว่าเขาแจ้งมันตกรถ
บ่เจ็บขาเจ็บแข้งติ
มันโดดลงรถหนี มันโดด
งัวตกรถอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
เออกระตกอยู่นี่
เอ้าเว้าอีหลีหรือเว้าอีเหล่นเดี๋ยวนี้
เอาไอ้ดีนะ
บ่ได้ซื้อบ่เดี๋ยวนี้
ว่าแล้วเนาะ
เอ้าเป็นจริงเป็นการเป็นงาน งัวตกรถแนวใด
เอาโตเขาแจ้มาขาย
หมายถึงว่างัวเขาเจ้าแก่มาน่ะตกรถ
เออ
แน่เจ้าของเขาเจ้าบ่นำเอาติบัดนี้
มันมีเงี้ยมันขึ้น
ยามมาคืนแน่
เขาบอกจัก
บาดนี้คันเขาเจ้ามานำเอาดิ
โอ้มันเป็นแต่ปีไก่นี่
แต่ปีกายพุ่นน่ะแน่เขาเจ้าเบิ่งคลิปนี่เฮ็ดจังไดบัดนี้
โอ้ยมันคลิปไลฟ์เดินออกไปโดนแล้วไรแล้ว
โอ้คลิปก็ออกแล้ว
เออ
ลงไปหลายเทื่อแล้วแต่ว่าหากบ่มีเจ้าของมาเอา
เออ บ่บ่
เอาคือแปลกแท้
สบายเลย
เจ้าของงัวเขาเจ้า บ่ได้ฮู้จักเลยติว่างัวเจ้าของเฮียรถ
หัวแล้ว
เอา
จังไหนผู้บอกจัก
อีหลีติบ่นั่น
เอา
เอา แสดงว่า Facebook อีหยังก็ลงไปเบิดแล้ว
เออ
ลงเฟซลงหยังเบิดแล้วพี่น้องคลิปก็ลงแล้วแต่ว่าหังบ่มีเจ้าของมา ก็เลยเลี้ยงเลย
เลี้ยงเลยแล้ว
อ้าวคือดีแท้ บ่แม่นจานลอยลงคลิปไปเพิ่นมาถามเอาเฮ็ดจังได
ว้ายมาตามก็เอาคาเลี้ยงจ้ะ
โอ้เอาค่าเลี้ยงแต่ว่าก็ต้องยืนยันว่าเป็นงัวเจ้าของแท้
เออ เออหาแนวยืนยันจ้ะ
โอ้หาแนวยืนยันว่าเป็นงัวของเจ้าแท้ที่เฮียรถมือนั่น แต่ว่าพอนั่นก็สิเอาค่าเลี้ยง
ว้าย
เนาะ
เอาเป็นหมื่นเป็น หลายหมื่นเนาะมัน
เอ อเอาเอาเอา
ทับกระติดท้องอ่ะแหม
มีมีลูกแล้ว
เออ
งัวจักจักโดนปานใดตั้งแต่ได้มานี่
โอ้ยมันเป็นปีแล้ว
ปีกว่า ประมาณปีกว่าพี่น้อง ป้าดโธ่เอา
สบายดวงดวงดวงดีบ่
คัน เออคันแม่นลงคลิปนี่ คันพี่น้องเจ้าของงัวคันเพิ่นเห็นเพิ่นมาเอาขึ้นเพราะนั่นก็ยินดีให้ขึ้นเพียงแต่ว่า เพิ่นสิขอค่าเลี้ยงดู เพราะว่างัวเพิ่นสมแล้ว แม่นบ่
โอ้จักเหลียว
เนี่ยท้องมันไงนี่แหม
เออ
อันนั้นลูกมัน
เออ
เฮียทั้งสองเลยนะ
<laughs> จอง
บู๊ยแบบใดอีกร้อยมาได้เนาะ
ดวงดีวะ
แบบนี้ก็มีเหรอ โอ้ยขันข่อยเป็นเจ้าของงัวงัวเฮียเนี่ยบ่ได้เป็นตะยูแล้วนำหาแล้ว
โอ้ย
เอาคือแปลกแต่จะได้เอาอีหลีเนาะ
เขาเมาเนาะ
เพราะนั่นว่า เลี้ยงมาปีกว่าแล้วพี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่นำเอาแต่ว่าขันเพิ่นมานำเอากะ สิได้ให้คืนเพิ่นเพียงแต่ว่าสิขอค่าเลี้ยงดูนะครับ บาดโทมาสร้างว่าแต่บาทนี่ ก็เลยได้เลี้ยงงัวเลย
เออเลี้ยงงัวเลย้
โอ ยเนาะเบิ่งเบิ่งเอาเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งก่อนสองตัวนี่ นะครับ ปี
จะท่วง
ปีกว่าๆแล้ว ปีกว่าๆแล้วเลี้ยงอยู่นี่
จะท่วงว่าง่วยของเลย
โอ้ งอนงัวข่อยติ
แต่มีหลักฐานต้อง
งัวข่อยว่าจัก
หาหลักฐานมาเอาเลย
หาหลักฐานมาเอาเพราะนั่นแล้วว่า คันผู้ใดเห็นในคลิปปฏิว่าโอ้ยงัวข่อยตัวนี้ หาหลักฐานมาเพราะนั่นว่านะครับจะมาเบิ่งเอา นี่นะครับ
มันต้องเอาขีดจับดิ
สองตัวนี่ มันมีอัน
หัวเข้าก็มาสวนเอาดิตัวลูกมัน
บ่สนไหมบ่นั่น
เออ เออ
ลูกมันสนเข้าเอาไหมเพิ่นว่า
เห็นกบ ดูดิ
เอาแบบนี้ก็มีนะครับเพราะนั่นเราเรายืนยันนะครับว่าพี่น้องครับว่าขันมาก็ต้องมีแนวยืนยันมา ว่าเป็นเจ้าของงัวคนคนแท้นะครับแต่ว่าเพิ่นลงเฟซลงหยังหาเบิดแล้วล่ะอยู่ในเขตนี้บ่ทันมีผู้ใดมามามาหานะครับปีกว่าๆแล้วพี่น้อง ก็เลยสรุปได้เลี้ยงมาในปีกว่าๆแล้วนี่นะครับ
ก็จะได้ลูกก็
จนสิได้ลูกอีกแล้วแล้วว่า แต่ว่าคันผู้ใด ได้เบิ่งคลิปตัวนี้นะครับคันเพิ่นว่ามั่นใจว่าเป็นงัวเพิ่นแท้หาหลักฐานมาเพราะนั่นแล้วว่านะครับให้คืนนะพอเนาะ
เออ
ให้คืนเพียงแต่ว่าสิขอค่าดูแล เล็กๆน้อยๆ อ่าแบบนี้ก็มีพี่น้องว่าเธอเคยเห็นเกิดมา
รถผู้ใด
คอยว่ามันเว้าเล่น
ฮะรถผู้ใด
รถคุย คุยกับอัน
ทำเมียมัน
อ่ากับลูกหน่อยเพิ่นมาเล่นน้ำกัน
มันว่าจะเอาลูกมาฝาก
ประเด็นข่อยลงเฟซเพิ่นก็เลยมาหาละ
ลูกมาฝากไว้แบบนี้
โอ้ลูกมาฝากไว้เบียบเลี้ยง อ่าเถอะ เอาไปมาเลยได้เฮ็ดคอกอยู่นี่เลย โอ้ขี่มันเอาไว้ใส่นั่นใส่นี่ดีเนาะ
ผู้จัดการทำเอาเลยลูกในท้อง
เราเอางัวมาทับเอาเลือดเลือดผสมเทียม
เอา แล้วผสมเทียมเลยแหละ
อ๋อผสมหลอด
อ่า
อืม เอาเอาว่ากันไปพี่น้องแต่ว่าก็คือเจ้าของงัวเพิ่นก็คือสิบ่
โอ้เขาว่า
บ่ บ่ลำไรแหล้วเนาะ มันปีกว่าๆแหละพี่น้อง
ดีกว่าล่ะ เขาผสม
คอยว่ามันเจ้าซื้อมาเลยจังว่าขามมาเบิ่งเดี๋ยวนี้
ว้าย
โอ้ก็เลยว่าเอ้า
ซื้อมาใส่
งัวเฮียรถงัวเก็บได้เอ้าแม่นอีหลีติเพราะนั่นสนอกว่าบ่แม่นเว้าเล่นเว้าอีหลีตัวนี้ เออ สองตัวพุ่นนะสองแม่ลูกพุ่นนะพี่น้องเอ้ยอืมแบบนี้ก็ได้เลยแบบนี้ก็มีนะนะครับก็เลยฟูกเลยในงวดโดยอัตโนมัติ
ผีปันหน้าให้ด้วย
พี่ปันนา <laughs> แต่ว่าแต่ว่าอัน
ผีปันหน้าให้คนจน
เออพี่ปันนาให้คนจนแต่ว่าก็ยังยืนยันคือเก่าอยู่คัน คันเพิ่นนั่นมีเจ้าของยืนยันเป็นตัวตนอีหลีก็มาหาพ่อนั่นได้นะครับเพิ่นก็ บ่ได้เอาหยังเอาแต่ค่าเลี้ยงดูเพิ่นว่าเลี้ยงมาเป็นปีก็ให้ค่าสมสมค่าเลี้ยงได้พอเนาะ
ว้าย
<laughs> แต่ว่าบาดนี้ผู้สิมาเอางัวนี่สิมีหยังยืนยันว่าเป็นงัวเจ้าของนี่นะบาดนี้
มันมีก็บ่ได้แล้ว
นั่นแล้วปัญหามัน
เออ
เออเอา
งัวข่อยตัวงัวมาเถียงเอาแต่ปากบ่ได้ดี
เออ เอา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 ว่ากันไป คัดสันก็สิลงคลิปบ่เป็นหยังดอกเนาะ
เอ้ย
อืมเอาอนุญาตแล้วเจ้าของงัวเพิ่นอนุญาตแล้วลงได้บ่มีปัญหาว่าซั่นที่แรกว่าเว้าเล่นซะดิ เอาถือว่า ลงได้บ่เป็นหยังคลิปนี้นะครับ ราคางัวช่วงนี้แห้งลงเนาะ ราคางัวบ่ขึ้นได้บ่ช่วงนี้ เอาก็ฮู้แต่ล่ะ เออ
โอเคมั้ง
เถิกหรือแม่นี่
เนี่ย
แม่พร้อมลูกกับแม่ โอ้ยพุ่นน่ะ งัวกำลังงามๆ บ่กินดอกมือกินยานั่น
ตัวแดงบ้านหนองลูกไว้
ตัวแดงผมกำลังสม อีแดงต่อยผมสม
แค่กี้แม่เต้ตัวน้อยๆตะกี้
สมแล้ว ครับเพราะว่างัวมันครบรอบสองปีแล้ว สมแล้วติดแล้ว
คือไปจะโดนแล้วก็สิหัวแต่ครบแล้วสอง
บาดซื้อมาตะกี้มันยังเป็นสาวหน่อยอยู่
น้อยๆแม่ตัวน้อยอยู่ข้างเฮียน
แมน นั่นละตัวนั่นละผมสมแล้วสมปีนี่ละสมวังหันนี่นะ ประมาณเดือนกว่าๆนี่ละสมแล้วติดแล้วล่ะ
เป็นไงวะ
โอ้ งามเลยแหละแดงมะขาม แดงมะขามแดงเสียบตาเขาเจ้าเอื้อนนะ อ่ะได้การไว้เพราะนั่น <laughs> ข้อก็เฮ็ดเองเลย
โอ้ย
สังกะสีข่อยนะว่านี่ สังกะสีบ้านไอ้ติ๋มข่อยนะว่านี่
หมอ โอ้ยเขาจะ
ตัวนั้นเอาไปใส่ตัวนั้น
ไปใส่เดบู
ตัวสังกะสีตัวเฮ็ดบ้านไอ้ติ๋มน่ะ เนี่ยยังเป็นโค้งเป็นเขาอยู่พี่น้อง บ้านใหม่หลังนี้ก็ยังคือเก่าอยู่เพราะท่านได้เฮ็ดจังไดอยู่นะครับนี่ บ้านใหม่ นะครับ บ่แม่นเว้าเล่นอีหลีตัวนี้งัวอัน งัวเฮียรถว่าซั่นว่าบัดสิเว้า
ของฟรีของฟรี
ปีกว่าแล้วเลี้ยงอยู่นี่พี่น้องเอาจังสี่ก็มีเนาะเอาถือว่า
ก็ต้องมาดอกให้ซะ
เออบ่ต้องมาเอาขึ้นดอกไห้ซะว่าซั่น เพราะนั่นว่าบ่ต้องมาเอาดอกไห้ขึ้นซะ
เดี๋ยวตนผู้เลี้ยงรถ
เจ้าก็เว้ามาเฮ็ดหยังข่อยมาถ่ายคลิปเจ้าก็เว้ามาเนาะ
เอา
ข่อยก็ว่าแม่นเว้าเล่นซะติ บัดนี้ยังว่าอันบ่ต้องมาเอาดอกว่าซั่นลิตูนข่อยแน่ว่าซั่น โอ้ย เอาว่ากันไป อืม เขาว่าปีกว่ากับบ่คือสิบ่มาแล้วล่ะ
โอ้ยบ่ว่ากันมากมาย
อืมบ่เห็นมาแล้วล่ะคันเพิ่นมาเพิ่นมาตั้งแต่อันลงเฟซลงหยังพุ่น
แม่น
เทศบาลเพิ่นก็ประกาศหาอยู่บ่แม่นติ
อือ
เทศบาลก็ประกาศให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันอิหยังเขาเจ้าก็ประกาศให้แล้วก็ไม่ผู้ใดมาก็แสดงว่า เขาเจ้าให้เจ้าแล้วอิหยังก็พีปนาให้
ให้แล้วให้แล้ว มีปัญหาให้แล้ว
พีปนาให้แล้ว ปีกว่าแล้วเอาเลี้ยงเอาลูกเอาหลานมันต่อไปออกแม่แพร่ลูกไป
ขายก็บ่ได้บ่มี
ขายก็บ่ได้
มัน
บ่เป็นราคา
มันบ่เป็นราคามันของฟรีเนาะ
งดเลยขายก็บ่ได้คือยังอยู่บ้านก็ขายก็บ่ได้
มีแต่ตายก็มีแต่สิ
เออเลี้ยงไว้มันจนเฒ่าพุ่นแหล้ว
นั่นแหละตัวเออ
เลี้ยงจนเฒ่าพุ่นแหล้ว
ออกแม่แพ้ลูกก็นี่แล้ว
ออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่ล่ะเอาเอาพอเอา จัดไปตัวเฮา จวดจาดสันตัว เอาเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ กินยาดีขนาด ทวนลนทวนลนทวนอยู่พุ่น โอ้ยจะไปเอาอยู่ไสละยานี่นี่บ่
โอ้ย
ยาหลายพี่น้องว่าสิเอางัวมาฝากแล้วเลี้ยงอยู่นี่ เอาอยู่บ่ เอามาเป็นหมู่กันนี่เอามาเทอุบลวันนั้นสิคุ้มค่าแกบ้าบ่ล่ะ
บ่บ่คุ้มค่า
<laughs> งัวสองเมียอ่ะโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเกิดมาเราจะเคยเห็นแบบนี้ก็มีแบบนี้ก็มีเหรอ นะครับ โอเคโอเคเอาเอาซ้ำนี่แหละครับคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง